กราบนมัสการองค์หลวงตาและนมัสการท่านแม่ชีค่ะ โยมชื่อแก้วตาค่ะ
ว่าไง
ค่ะโยมมากราบหลวงตาเมื่อเดือนสิงหาแล้วก็ค่ะแล้ว นี้มีโอกาสได้พาครอบครัวมากราบหลวงตาด้วยนะคะ ที่โยมปฏิบัติอยู่นี้ก็มีบริกรรมแล้วก็ ดูสภาวะที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นไง
ก็ มันก็เห็น กายใจทำงานแล้วก็บางทีก็รู้สึกว่าอันนี้ก็คือเขาก็ทำงานของเขาเอง ขอหลวงตาเมตตาชี้แนะด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่มันผู้ปฏิบัติธรรมไม่เห็นตัวเองนะ มันผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ไม่เห็นตัวเอง มันเอาความคิดความรู้สึกเป็นตัวตนเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นคนยืนพื้นไว้ แล้วก็เอาตัวเราเนี่ยยืนพื้นเป็นตัวตนไว้แล้วก็เอาตัวเราปฏิบัติธรรม แล้วก็เพื่อคาดหมายคาดหวังว่า เราจะได้อะไรเราจะเป็นอะไรเราจะบรรลุถึงอะไร มันไม่ได้ไปวางความเป็นตัวเราที่จะไปได้ไปเป็นแต่ มันปฏิบัติในการไม่เห็นตัวเองแล้วตัวเองไปมาปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมเพื่อตัวเองไปบรรลุถึงอะไรไปเป็นอะไร อันนี้มันเป็นอวิชชาอวิชชาอัตตาตัวตน มันเป็นตัณหาอุปทานอวิชชาตัณหาอุปทาน แต่ของโยมเนี่ยมันยังไม่จมลึกไปเหมือนอย่างโยม โยมนี่มันจมลึกไปจนถึงกัน ที่ไปถึงความว่างความไม่มีอะไรใช่ไหมเนาะนิโยมนี่ก็จมลึกไปมากเลย แต่ของโยมเนี่ย จมอยู่แต่ก็ยังไม่ลึกไปถึงกันความไม่มีอะไรความว่าง อันเนี้ยมัน ยังจมอยู่ในความปรุงแต่งอยู่เนาะ ยังดิ้นรนยังค้นหายังหมกมุ่นในธรรมอยู่ อันนี้มันก็ยัง มันจะหลุดมันก็จะถ้าชี้มันก็ เห็นเป็นสังขารแยกก็จะง่ายขึ้นแต่ไม่รู้ว่าใครง่ายกับใครมันก็คืออยู่ที่ว่าชี้เราเห็นหรือเปล่า ถ้าชี้เราเห็นแล้วก็แต่หลวงตาชี้ไปหลายท่านก็ไม่ค่อยเห็นนะ ทางพระและฆราวาสชี้ไปแล้วก็ไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจที่หลวงตาชี้มาก็ไม่เข้าใจ ก็บอกหลวงตาไม่พูดไม่ขยายความหลวงตาว่าหลวงตาพูดขยายความเยอะที่สุดแล้วว่าหลวงตาไม่พูดไม่ขยายความได้แต่ชี้แต่ไม่บอกวิธีแก้ไม่พูดไม่ขยายความแล้วไม่บอกวิธีแก้ เราก็งงๆเหมือนกันนะ อันเนี้ย ก็บอกแล้วขยายความแล้วบอกวิธีแก้ แต่มันไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยอย่างนี้มันก็เหมือนหลายๆคนในปกติอยู่ในที่นี้ก็เป็นปฏิบัติมาสอนมาหลายวันเนี่ย ก็คือว่า มันไม่เห็นตัวเองแล้วเอาตัวพยายามเอาตัวเองไปปล่อยวางเพื่อให้ตัวเองบรรลุอะไรถึงอะไร มันไม่ได้ปล่อยวางตัวเองผู้จะบรรลุอะไรถึงอะไรเป็นอะไรแต่มัน มุ่งเอาตัวเองกับปฏิบัติ เพื่อใจตัวเองอะไปได้ไปถึงไปเป็นอะไร แต่มันไม่เห็นว่าในปัจจุบันขณะเนี่ยมันมีตัวเราอัตตาตัวตนที่ปรุงขึ้นมา เพื่อเอามาปฏิบัติธรรมเอามาดูมารู้มาเห็นมาเช็คมาตรวจสอบจิตใจของตัวเองเพื่อให้ตัวเองอะไปบรรลุธรรมถึงอะไร ไม่ทราบจะเข้าใจไหม
เข้าใจเลยค่ะแล้วว่าบางทีก็เป็นอย่างนี้บ่อยเลยค่ะหลวงตาค่ะ
ก็เป็นอยู่โยมก็เป็นอยู่ก็เห็นอยู่
ค่ะ
แต่ของโยมเนี่ยมันจะเห็นง่ายมันจะเห็นได้ชัด บอกว่าโยมเอาตัวเองไปปฏิบัติจะเห็นตัวเอง ได้ว่า เราหมกมุ่นจริงๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ
หมกมุ่นจะไปเอาธรรมนิพพาน อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นหมกมุ่น แต่อย่างโยมเนี่ย อีกท่านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย มันไปอยู่ในความสบายถ้าไปอยู่ในความว่างความเบาอันนี้ยาก เพราะว่ามันไปอยู่ในความไม่อะไรไม่คิดอะไร ไม่มีอาการอะไร มันรู้สึกว่าตัวเองไม่หมกมุ่นตัวเองจะนิพพานแล้วตัวเองพ้นทุกข์แล้วอันนี้มันเลยยากหน่อย แต่ถ้ามันเห็นไอ้บ้าอีบ้าเห็นตัวเราฝังในความว่างความไม่มีอะไรฝังอยู่ในนิพพานแล้วมันพูดไม่หยุดเนี่ย ก็ปล่อยวางไอ้ตัวเราที่เป็นบ้านะได้มันก็เหมือนกันก็ปล่อยวางได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้อง ยกให้แม่ชีก็นั่นแหละแม่ชีไปช่วยกัน ไปช่วยกันนะเนี่ยละเอียดมากเนาะ เราหมกมุ่น เห็นไหม หมกมุ่น แต่หมกมุ่นมันก็ดีเหมือนกันเห็นมันก็เห็นสังขารง่าย แต่ติดแช่ติดว่างติดเฉยเลยนี่เห็นยาก มันจะไปเห็นแต่อารมณ์เห็นแต่อาการ เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะหมกมุ่น
มันก็เป็นธรรมดาปกติทางเดินทางผ่าน ส่วนใหญ่มันก็คือคนเราทุกคนมันรักตัวเอง มันเลยไม่ยอมไม่เห็นตัวเองว่าเป็นตัวปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งไม่ยอมมันไม่ปล่อยวางตัวเองแต่เอาตัวเองก็ปล่อยวางโน่นปล่อยวางนี่ปล่อยวางตรงนี้เพื่อตัวเองมีความสุขความสบาย ใช่ไหม พยายามจะเอาตัวเองไปปล่อยวาง คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ปล่อยวางสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อตัวเองสบายแต่ความจริงอ่ะ มันพ้นทุกข์คือปล่อยวางความรู้สึกเป็นตัวเอง ความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นของของเรามันถึงจะพ้นทุกข์ เนาะ
ได้ค่ะหลวงตา หลวงตาคะขอโอกาสให้ลูกชาย
ว่าไง
ครับ ขออนุญาตครับ ชื่อมาร์กนะครับ ตอนนี้ปฏิบัติเห็นใจไปคิดเห็นร่างกายหายใจครับ อยากทราบว่ามีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหมครับ
ยังไง ปฏิบัติมานานแล้วเหรอ เห็นร่างกายเห็นจิตใจเห็นยังไงลูกในอธิบายที่เห็นร่างกายเห็นจิตใจยังไง
ก็เห็นจิตใจเห็นใจโกรธรำคาญหรือว่าเฉยๆมีความสุขประมาณเนี้ยครับ
มันไม่เห็นตัวเองคล้ายๆกันนะ คือไม่ใช่ว่าเหมือนกันเป๊ะ 100% แต่เหมือนกันคือ ไอ้ลักษณะรายละเอียดไม่เหมือนกันแตกต่างกันแต่ เมนใหญ่อะ คือไม่เห็นตัวเองไอ้หนูนี่ก็ไม่เห็นตัวเอง เนาะ
ครับ
เอาตัวเองไปเห็นกายเห็นจิตแต่ไม่เห็นตัวเองผู้เห็น ผู้รู้ผู้เห็นแล้วก็ปล่อยวางผู้รู้ผู้เห็น หนูเข้าใจไหมเนาะ
ไม่เห็นผู้รู้เหรอครับ
ไม่เห็นผู้รู้ผู้เห็นปล่อยวางผู้รู้ผู้เห็นนะแต่เอาตัวเราไปรู้ไปเห็น
อ๋อครับ
หนูเข้าใจไหมอันเนี้ย
ครับ
ไม่เข้าใจเนาะครับครับไม่เข้าใจ คือมันเป็นนี่อะไรล่ะ ตามธรรมดาของคนทั่วไปนะ คือ ไอเราว่าจะไม่อธิบายแต่คนใหม่มาเยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็คงไม่เข้าใจเยอะดูท่าทางแล้ว คือธรรมดาของคนทั่วไปเนี่ยเวลาตาเห็นรูปเนี่ย หนูก็สนใจแต่รูปใช่ไหม เวลาหนูเล่นโทรศัพท์มือถือหนูก็จะสนใจแต่โทรศัพท์มือถือใช่ไหม
ครับ
หนูไม่ได้ปล่อยวางผู้ที่ไปรู้โทรศัพท์มือถือ ไปรู้รายการ รู้รายการในโทรศัพท์มือถือ ทุกปัจจุบันมีผู้ไปรู้รายการแล้วก็ไอ้ผู้ที่ไปรู้รายการหนูไม่ได้ถูกปล่อยวาง เข้าใจไหม เวลาหนูดูโทรทัศน์ดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูเนี่ยหนูก็จะสนใจแต่สิ่งที่หนูไปดูไปรู้ไปเห็นแต่หนูไม่ได้ปล่อยวางผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น
ครับ
ครับนี่เข้าใจไหมครับนั้นช่วยอธิบายสิครับ
ทราบแล้วครับ
ยังไง
ก็
หนูเป็นไหมลูกปล่อยวางผู้รู้ผู้รู้ไปเห็นไหมหรือว่าหนูปล่อยหนูสนใจแต่สิ่งที่ถูกรู้ลูกเห็น คือโทรศัพท์มือถือที่เราเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น YouTube เป็นอะไรเนี่ยมันก็หนูก็จะสนใจแต่เรื่องราวในโทรศัพท์มือถือหนู ลืมเลยลืมผู้รู้เลยว่ามันผู้รู้โทรศัพท์มือถือเนี่ย มันบ่นอะไรพูดอะไรวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยงำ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 อยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้า
ครับใช่ครับ
ก็ ที่จะถือไอ้ตัวผู้รู้ผู้เห็นเนี่ย
ครับผมเห็นตาไปกระทบอารมณ์แล้วเห็นจิตเปลี่ยนแปลงผมรู้ทันจิตผมไปแบบนั้นนะครับ
ก็เห็นจิตเปลี่ยนแปลงก็ นั่นมันเป็นธรรมอารมณ์นะ
ครับ
พอตาไปเห็นรูปปุ๊บเลยเห็นจิตเปลี่ยนแปลง
ครับ
อาการที่จิตเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นธรรมอารมณ์คือถูกรู้ได้ทางประตูใจตอนแรกรู้ทางประตูตาตาไปเห็นรูป แล้วก็มาเกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตหนูก็เร็วมากถือว่าเก่งมากก็คือ
ครับ
มารู้ที่ประตูใจต่อเลยว่าเนี่ย มันมีอาการของจิตเปลี่ยนแปลง ผู้ที่รู้อาการของจิตเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นยังไงมันแสดง action แสดงปฏิกิริยายังไง ก็ที่จะถือมันเห็นว่ามันเป็นสังขารเกิดดับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทุกปัจจุบัน
ครับ อะไรนะครับ
งง <laughs> เดี๋ยว มันตามไม่ทันเว้ย ไอ้ตรงนี้ละเอียดมากเลยอ้าวอาจารย์มุ้ย เรายิ่งนับวันจะพูดสั้นลงสั้นลงแล้วไงก็ไม่ทราบคนไม่เคยเข้าใจอ่ะ
กับขอโอกาสเจ้าค่ะ อย่างนี้นะ เหมือนกับที่ตัวอย่างที่องค์หลวงตายกตัวอย่างเมื่อกี้อะอย่างสมมตินี่เป็นมือถือนะ อันนี้เป็นมือถือนะ
ครับ
ปกติเนี่ยเหมือนกับพอตาที่น้องพูดบอกว่าพอตาเห็นปุ๊บเนี่ยจะไปดูใจที่เคลื่อนไหวถูกไหม
ครับ
พอทันทีที่ตากระทบรูปใจเคลื่อนไหว ไปรับรู้ใจที่เคลื่อนไหวนั้นใช่ไหม
ครับ
แต่ใจที่เคลื่อนไหวนั้นเนี่ย พอมันเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ย มันรู้ได้ยังไงว่าใจเคลื่อนไหว ไอ้จะอาการของใจที่เคลื่อนไหวอ่ะมันก็คล้ายกับ มันก็เหมือนกับพูดง่ายๆมันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกันถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใจที่เคลื่อนไหวตรงนั้นนะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นมันก็เทียบเท่ากับเหมือนกับว่า ไอ้ ตัวมันน่ะไม่ได้รู้ตัวมันหรอกแต่มันมีการรู้มีผู้ไปรู้อาการใจที่เคลื่อนไหวนั้น
ครับ
มีผู้ไปรู้อาการใจนึกออกไหม
ครับ
แต่ครั้นี้ถ้าพูดง่ายๆจริงๆนะถามว่าตอนเนี้ยใจรู้สึกแบบเนี้ยเราว่าใครรู้ ใครเป็นคนรู้
จิตจิต
ไอ้ผู้ที่ไปรู้อาการใจที่เคลื่อนไหวอะไอ้ถ้าพูดถึงตอนเนี้ยด้วยความที่ยังยึดถือจิตเป็นเราอะนะ
อ๋อ ครับ
มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้ถูกไหม
ครับ
คนอื่นเขารู้กับเราไหมว่าตอนนี้ในใจมีอาการแบบนี้ คนอื่นเขาจะรู้กับเราไหมว่าข้างในใจตอนนี้มีอาการแบบนี้
รู้
คนอื่นเขารู้หรอว่าตอนนี้ในใจน้องอาการเป็นแบบนี้
ไม่รู้
ไม่รู้และใครรู้ ตัวเราอะรู้ถูกไหม
ครับ
ให้เห็นความรู้สึกเป็นตัวเราอะไอ้ตัวเราผู้ที่เขาไปรับรู้อะอาการเนี้ยมันจะแบบว่าอ๋ออย่างนี้นี่เอง เหมือนกับว่ามันก็จะวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับอาการที่มันรับรู้อะ ให้เห็นตัวเราตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดดับขึ้นมา ตัวมันน่ะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
ไม่ใช่ไปเห็นอาการของใจเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไอ้นั่นน่ะมันเกิดดับไม่เที่ยงอยู่แล้วอาการของใจอะ
ครับ
อาการของใจมันไม่เที่ยงอยู่แล้วมันเกิดดับอยู่แล้ว
ครับ
แต่กิเลสอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นกิเลสจะอยู่กับตัวเราผู้ไปรู้ตัวเราผู้ไปรู้แล้วตัวเรามีความยินดีตัวเรามีความยินร้ายตัวเรามีความพอใจหรือไม่พอใจต่อปฏิกิริยาเนี้ย ให้เห็นไอ้ตัวเราตัวเนี้ยมันก็เกิดดับเช่นกัน
อ๋ออ๋ออันนี้มีเห็นอยู่บ้างครับ
ฮะ
แบบไปรู้แล้วจิตไม่ถึงว่าแบบตัวรู้มันไม่พอใจแบบอารมณ์เนี้ยมันก็พอมีเห็นบ้าง
อย่างเช่นสมมุตินะติต่างว่ามีความโกรธเกิดขึ้นนะสมมุติตากระทบรูปเนี้ยโกรธ
ครับ
โกรธเกิดขึ้นเห็นไหมปฏิกิริยาที่ใจมีความโกรธแต่ความโกรธมันไม่รู้ตัวมันเองนะ
ครับ ครับ
จริงไหม และใครไปรู้ว่าตอนนี้ข้างในโกรธ
เรา
เรารู้ให้เห็นว่าไอ้ความโกรธอ่ะมันเป็นสิ่งเกิดดับธรรมดาแต่ไอ้ตัวเราที่ไปรู้ความโกรธมันจะมีปฏิกิริยาต่อความโกรธมันไม่ใช่รู้เฉยๆนะ
อ๋อครับ
มันรู้เสร็จมันจะไม่พอเฮ้ยทำไมแค่นี้ต้องโกรธวะหรือมันติดไปกับความโกรธอย่างเช่นนะพอมันรับรู้ความโกรธปุ๊บนะถ้าติดไปกับความโกรธมันก็พูดแบบว่าแม่งไอ้นี่นี่หาเรื่องสุดๆหรือถ้ามัน ไม่พอใจความโกรธมันก็จะแบบว่าเฮ้ยแค่นี้เองทำไมต้องโกรธวะเห็นไหมมันจะไม่ใช่รับรู้เฉยๆอะ
อ๋ออันนี้เห็นครับ
ให้เห็นว่าไอ้ตัวเราตัวเนี้ยที่เวลามันรับรู้ความโกรธแล้วเนี่ยแล้วมันแสดงปฏิกิริยาไอ้ตัวเราตัวเนี้ยมันเกิดดับ ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงแม้มันจะรู้สึกเหมือนตัวเราก็ตาม มันเป็นเพียง ธรรมชาติเกิดดับอันหนึ่งเช่นกัน ไอ้ตัวเราผู้รู้เนี่ยก็เกิดดับมันก็เกิดดับไปกับสิ่งที่ถูกรู้นี่แหละมีแต่เกิดดับอะ
ครับครับ
พูดอย่างนี้พอเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ถึงตรงนี้พอเข้าใจนะ
ครับ
เห็นไหมว่าไอ้ความโกรธก็เกิดดับนะไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเราที่เกิดดับที่ไปรู้ความโกรธก็เกิดดับนะ
ครับ
เกิดดับทั้งคู่นะทั้งไอ้ผู้รู้ก็เกิดดับมันไม่มีนะรู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่มีนะ
ครับ ครับ
รู้แล้วมันก็ต้องมีปฏิกิริยา ความโกรธเกิดดับความโกรธเป็นสิ่งที่ถูกรู้ก็เกิดดับไอ้ตัวเราผู้รู้ก็เกิดดับถูกไหม
ครับ
คราวนี้มาดูนะ ไอ้ตัวเราความรู้สึกเป็นตัวเราที่เป็นผู้รู้ที่เกิดดับกับไอ้ความโกรธที่เกิดดับมันเกิดดับที่ไหน
อันนี้ไม่ได้ดูอันนี้ไม่รู้ครับ
มันเกิดดับที่ไหนมันเกิดดับบนฟ้ามันเกิดดับที่ดินมันเกิดดับที่ต้นไม้หรือมันเกิดดับที่ไหน
ใจ
ใช่และใจอยู่ตรงไหน บอกตำแหน่งได้ไหม
กลางหน้าอกเหรอครับ
กลางหน้าอกใช่ไหม ถ้าเราว่าถ้าเอาหมอไปผ่าตัดน่ะไปสไลด์สไลด์สไลด์เจอใจไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ แต่เรารู้ว่าความโกรธเกิดดับที่ใจความรู้สึกเป็นตัวเราก็เกิดดับที่ใจ
ครับ
แต่พอคิดว่าใจอยู่กลางหน้าอกคนก็จะเข้าใจอย่างนี้นะใจเหมือนอยู่กลางหน้าอกแต่พอไปผ่าเจอใจไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจจริงๆอ่ะมันดูเหมือนมีแต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏ
ครับ
แต่จะบอกว่ามันไม่มีไม่ได้ทำไมถึงบอกว่า ใจไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยแต่จะบอกว่าใจไม่มีไม่ได้ ทำไมบอกว่ามันไม่มีไม่ได้ก็ความสุขเกิดที่ใจความทุกข์ก็เกิดที่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องจะรู้ว่าจริงๆแล้วธรรมชาติความจริงมันมีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอยู่จริงๆมันมีเพียงสิ่งธรรมชาติที่เกิดดับอย่างเช่นความคิดอารมณ์ความรู้สึกหรือสรรพสิ่งทั้งหลายนะที่เข้ามารับรู้แล้วเนี่ยล้วนเกิดดับความรู้สึกเป็นตัวเราความรู้สึกเป็นตัวเราที่รู้นู่นรู้นี่รู้แล้วก็มีกิริยาอาการ
ครับ
มีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่ถูกรู้ไอ้ตัวเราตัวนั้นก็เกิดดับ อันเนี้ยธรรมชาติที่เกิดดับเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมชาติฝ่ายสังขารปรุงแต่ง
ครับ
แต่มันมีอีกธรรมชาติหนึ่งคือใจ ซึ่งเมื่อกี้น้องก็บอกไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่รู้ว่ามันมี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันไม่มีอะไรปรากฏน้องว่ามันเกิดดับได้ไหม ก็มันไม่มีอะไรปรากฏอ่ะ
ไม่มีครับ
มันจึงเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ใจ เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีตัวตนให้รับรู้ได้เลย แต่รู้ว่ามีอยู่ธรรมชาติเนี้ย เขาเรียกว่าธรรมชาติฝ่ายวิสังขารคือมันปรุงแต่งไม่ได้มันได้แต่รู้ ใจเขาได้แต่รู้
ครับ
ธรรมชาติสองอย่างนี้จะอยู่คู่กันคือธรรมชาติที่เกิดดับย่อมเกิดดับในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ หรือ สังขารปรุงแต่งน้องเข้าใจคำว่าสังขารไหม
ครับ
สังขารปรุงแต่งทุกอย่างที่เป็นสังขารปรุงแต่งที่เกิดดับมันเกิดดับในใจที่ไม่เกิดไม่ดับ
ครับ
ธรรมชาติมีแค่นี้
ครับ
นี่คือความจริงของธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้จะรู้ว่าอ้าวแล้วตัวเราอะ ความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นธรรมชาติอันไหน เกิดดับหรือไม่เกิดดับ
เกิดดับ
เกิดดับจริงไหม
ครับ
ความรู้สึกเป็นตัวเราอะ
ครับ
เป็นธรรมชาติที่เกิดดับธรรมชาติที่เกิดดับจะบอกว่าเป็นตัวตนจริงๆได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ตอบได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำความรู้สึกเป็นตัวเรามันกลายเป็นสิ่งเกิดดับเสียแล้วอะจะบอกว่ายังยืนยันได้ไหมว่ากูจริงๆอะ
ไม่ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เกิดดับความรู้สึกเป็นตัวกูที่เกิดดับมันจึงไม่สามารถยืนยันได้อีกแล้วว่ากูจริงๆอะ
ครับ
ส่วนไอ้ใจที่ไม่เกิดไม่ดับถามว่ามันจะเป็นกูได้ไหม
ไม่ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลยอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าธรรมชาติที่เกิดดับแม้แต่ความรู้สึกเป็นตัวกูอ่ะ ที่เคยเข้าใจว่าเป็นกูกูอ่ะ พอมันเป็นสิ่งเกิดดับเสียแล้วไม่สามารถยืนยันได้อีกแล้วว่านี่คือกูจริงๆอัตตาตัวตนจึงไม่เคยมีอยู่จริงสิ่งที่มีคืออนัตตา ส่วนธรรมชาติใจที่ไม่เกิดดับ ไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ตรงไหน สิ่งนี้มันย่อมไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติทั้งสอง ไม่ว่าสิ่งที่เกิดดับ หรือธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ มันจึงไม่เคยมีอัตตาตัวตนอยู่ตรงไหนจริงๆมันจึงมีเพียงอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ครับ
สัพเพธัมมาอนัตตา
อืม
ธรรมทั้งหลายล้วนเป็นอนัตตา พูดอย่างนี้พอเข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเพียรจริงๆนะไม่ใช่เพื่อให้เราไปได้ไปถึงตัวเราจะได้ไปบรรลุหรือไปได้ไปถึงไปบรรลุนิพพานไปพ้นทุกข์ไม่ใช่ แต่มันเป็นการล้างความเห็นผิดทั้งหมด
ครับ
ที่คิดว่ามีตัวเราจริงๆอ่ะอยู่ในธรรมชาติไม่ว่าธรรมชาติฝ่ายเกิดดับหรือธรรมชาติฝ่ายที่ไม่เกิดไม่ดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อในธรรมชาติทั้งที่เกิดดับและใจที่ไม่เกิดไม่ดับนะ ไม่มีตัวเราเสียแล้วอะ แล้วมันจะมีอะไรอีกไหม
ไม่มี
ไม่มี มันจึงไม่ใช่ว่าใครไปได้ไปถึงไปเป็นไปสำเร็จหรอก
ครับ
แต่มันเป็นการรู้แจ้งความจริงของธรรมชาติว่าอ๋อในธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละ แต่ในธรรมชาติไม่เคยมีตัวตน
ครับ
พูดอย่างนี้พอเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของน้องน่ะเดิมอ่ะ จะได้เหมือนตากระทบรูปใจเคลื่อนไหวเห็นอาการของมันที่เคลื่อนไหว
ครับ
แต่ มันจะมีผู้ไปรู้อาการ
ครับ
ต้องเห็นว่าไอ้ผู้รู้อาการเองอ่ะที่มันรู้สึกว่าใครรู้กูนี่แหละรู้ไอ้กูเนี่ยก็เกิดดับ
อ๋อครับ
พอนึกออกไหม
นึกออกครับ
มีคำถามอะไรไหม
เออ
รู้สึกมันยังไม่สุดนะ ถ้าถ่ายท้องปวดอุจจาระปวดท้องรู้สึกว่ามันยังถ่ายไม่สุดยังเป็นมวลอยู่ ในใจของหนูรู้สึกไม่สุด คำถามยังไม่สุด
ครับ
ต่อการความเข้าใจ มันยังไม่สุดนะไม่สุดมันถ่ายท้องไม่สุด
ขอถามหน่อยนะครับว่าตอนช่วงนี้ตัวเราของผมนี่มันเกิดบ่อยไหมครับ
มันก็เกิดตอนหนูแสวงหาเนี่ยหรือหนูยึดอะไรก็เริ่มมีตัวตน
อ๋อครับ
เมื่อปกติโดยธรรมชาติถ้าหนูไม่แสวงหาไม่ดิ้นรน ทะยานอยากด้วยกิเลสตัณหา ยึดมั่นถือมั่นด้วยความอยากด้วยกิเลสตัณหามันก็ไม่มีตัวตนเพราะธรรมชาติตัวตนมันไม่มีอยู่แล้วแต่
ครับ ครับ
มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีอวิชชาตัณหาอุปทาน
ครับ ถ้าเรามีสตินี่มันหายไหมครับตัวตน
ก็ถ้าไม่ หนูไม่ไปยึดอะไรเป็นกิเลสตัณหา อันนั้นตัวตนก็ไม่มีแต่ถ้าหนูไปยึดหนูก็ต้องละเสียในตอนนั้น
ครับ ครับ
หนูไปยึดมันก็มียึดกิเลสราคะโทสะโมหะมันมีสามอย่าง ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง หนูไปมีความเพลินใจติดใจยินดีกับสิ่งใดทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจหกประตูในขณะจิตนั้น
ครับ
อย่างเนี้ย ก็เท่ากับหนูยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นอวิชชาอัตตาตัวตนเป็น ตัณหาเป็นอุปทาน
ครับ
เพราะอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยมันก็คือกิเลสเอง
ครับ
แต่ถ้าหนูในปัจจุบันขณะหนูไม่ ได้ยึดถืออะไรด้วยความรักหรือความชัง หรือเหม่อเพ้อเพลิน เม่อเพ้อเพลินตาลอยใจลอยสติไม่อยู่กับตัว อันนั้นอวิชชาอัตตาตัวตนก็ไม่มีไม่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะนั้น ไอ้ตัวตนของเราเนี่ยที่แท้จริงในใจเรามันจึงไม่มีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันจะมีต่อเมื่อหนูเกิดกิเลสหรืออวิชชาเกิดอวิชชาตัณหาอุปทานมันที่จะมีความรู้สึกมีตัวตนขึ้นมา แต่ถ้าหนูไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทานหรือมีกิเลสขึ้นมาก็จะไม่มีตัวตน
ครับ
ดังนั้นความเป็นตัวตนจึงไม่ได้หมายถึงขันธ์ห้าที่มีรูปร่างมานั่งฟังทะลุตายตัวนี้เป็นตัวตายตัวที่มันเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายผุพังสลายไปตามธรรมดา แต่ความยึดเป็นตัวเป็นตนไว้ในใจเราเนี่ยถ้าเราไม่เห็นไม่รู้เท่าทันนั้นพอตายแล้วมันไม่พอขันธ์ห้าตายไอ้ตัวที่มานั่งคุยหลวงตาตายไอ้ตัวนั้นไม่ตาย ต้องไปรับเคราะห์กรรมเพราะว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรม วิญญาณจะต้องออกไปรับผลของกรรม
อ๋อครับ
และวิญญาณเนี่ยถ้ามันทราบเป็นตัวตนมันก็จะรับผลของกรรมในปัจจุบันและตลอดและในอนาคต
ครับ
ไม่ทราบจะเข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
หมดคำถามแล้วเหรอ
หมดคำถามแล้วครับ
จริงหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีอะไรจะถาม <laughs> คิดคำถามไม่ออกครับ
คิดคำถามไม่ออกแต่มีตัวตนฝังไว้ ในความรู้สึก มีตัวตนฝังไว้ในความรู้สึก ถ้าจะชี้ฟันกัน ปัจจุบันเลยมัน แค่หนู ยังคิดยังรู้สึกว่าเอาตอนนี้พอแค่นี้ก่อน เพราะยังไม่มีคำถามต่อเดี๋ยวกลับไปพิจารณากลับไปทำก่อนกลับไปปฏิบัติก่อน หนูฟังให้ดีนะตรงเนี้ย ไม่งั้นหนูก็จะรู้แจ้งเดี๋ยวนี้เลยสิ้นตัวตนเดี๋ยวนี้ แต่ตอนนี้หนูไม่เห็นว่าหนูเนี่ยการที่หนูคิดหนูรู้สึกเงี้ยมันสร้างตัวตนไว้ ตอนเนี้ยผมพอแค่นี้ก่อน รู้สึกว่ามันถามตอบไม่ได้แล้ว ผมพอแค่นี้ก่อน ผม เนี่ยผมก็คือตัวตนเนี่ยผมขอกลับไปปฏิบัติก่อนผมขอกลับไปปฏิบัติก่อน ผมปฏิบัติก่อนผมจะได้รู้แจ้งผมจะได้รู้แจ้งเห็นไหมมันมีผมตลอดเนี่ยคือหนูยึดเป็นตัวเป็นตนในใจอย่างเงี้ยมันเป็นตัวตน ความหลงยึดถือเป็นตัวตนหนูจะเห็นไหมเนี่ย เพราะปกติธรรมชาติมันไม่มีตัวตนมันไม่มี
ก็เห็นบ้าง ครับ
แต่พอหนูเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้หนูก็สร้างเป็นตัวตนไว้ เดี๋ยวผมบอกคำถามก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปปฏิบัติก่อน ก็คือตัวตนนี่เนี่ยตัวผมขอพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตัวผมจะขอไปปฏิบัติก่อนแล้วตัวผมปฏิบัติแล้วตัวผมก็จะรู้แจ้งแล้วตัวผมว่ายังไงผมอาจจะมาส่งการบ้านอีกที แล้วตัวผมก็จะไปอย่างเงี้ยทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ก็ถูกนะความจริงถูกแต่มันไม่สุดมันสุดเหมือนถ่ายท้องไม่สุด คือถ้าเรายังหลงยึดถือเป็นตัวเป็นตนมันก็จะเอาตัวตนเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเอาตัวตนไปแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองอยู่ตลอด มันก็จะไม่สิ้นความหลงยึดถือเป็นอัตตาตัวตน หนูเข้าใจไหมที่หลวงตาพูด
ครับ
หนูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆไหม ที่หลวงตาบอกเนี่ย
ก็มีเห็นแต่ว่าตอนนั้นสติผมมันมองไม่เห็นว่ามันมีตัวตนครับ
พอหลวงตาบอกแล้วเริ่มเห็นเนาะ
ครับ
แล้วไงต่อ แล้วแต่อย่างนี้ผมจะทำยังไง แล้วแต่อย่างนี้ผมจะทำยังไง เรื่องจะต้องการความเข้าใจอะไรอีก ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวผมกลับไป ปฏิบัติมีสติให้มากขึ้นครับ
<laughs> ว่าแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับไปปฏิบัติให้มีสติให้ผมมีสติมากขึ้น แล้วผมมีสติมากขึ้นแล้วจะเป็นยังไง
คงน่าจะเห็นตัวตนได้ครับ
ก็หนูมี เป็นตัวตนอยู่ตอนนี้ที่หนูพูดเนี่ย ผมขอกลับไปปฏิบัติ ให้มีสติมากขึ้น เพื่อผมจะได้เห็นความเป็นตัวตนก็ตัวตนของหนูมันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันขณะนี้หนูไม่เห็น เพราะผม จะขอไปปฏิบัติให้มีสติให้มากขึ้นก่อน ผมจะได้เห็นตัวตนผมให้มากขึ้นกว่านี้
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจจริงหรือเปล่าถ้าเข้าใจจริงด้วยใจตรงนี้มันสามารถพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้นะเพราะว่าความเป็นตัวตนไม่มีอยู่จริง
ที่ผมทำมานี่ปฏิบัติถูกหรือผิดอะครับ
ใครเป็นคนสงสัยแล้วถามว่าผมปฏิบัติถูกหรือผมปฏิบัติผิด ไม่ใช่ตัวตนแล้วหรอก
ตัวตนครับ
เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นเนาะ ผมที่ผมปฏิบัติมาผมปฏิบัติถูกหรือผมปฏิบัติผิดใครเป็นคนถาม และถามเพื่อผลประโยชน์ของใคร ใครปฏิบัติผมปฏิบัติผิดหรือผมปฏิบัติถูก มันมีแต่อาการเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรแล้วดับหายไป อาการเกิดขึ้นมาในปรากฏการณ์หรืออาการเกิดมาในความไม่มีอะไรในธรรมชาติที่มีอะไรปรากฏแล้วก็หายไปมันก็อยู่แค่นั้นอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
ครับ
ตลอดเวลาแต่มีผม จะทำอะไรให้เป็นอะไรจะเอาอะไร จะ โดยมีผมก็ไป มีผลประโยชน์ได้เสียตลอด
อ๋อครับ
มันเหมือนในใจหนูหมุนลิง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 ติ้ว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 ต้องการคำตอบสุดท้าย แต่หนูก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันไม่จบลงในปัจจุบัน ใช่ไหม
ครับ
คำตอบสุดท้ายที่หนูต้องการคำตอบที่หนูแสวงหาคืออะไร ตอนนี้หลวงตาถามหลวงตาหนูบ้างแหละ หนูแสวงหาอะไร เป็นคำตอบสุดท้าย
อยากทราบว่าสภาวะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เห็นไหม หนูจะเห็นไหมว่าหนูถามอะ หนูพุ่งกว่าหาประโยชน์ก็หาตัวเอง ผมอยากทราบว่าสภาวะของผมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับเห็นครับ
อันนี้เท่ากับยึดถือหรือไม่ยึดถือแล้วหลง
ยึดครับ
เห็นไหมอ่ะ หนูก็แค่รู้เท่าทันอ๋อแบบนี้เหรอเขาเรียกยึดถือเป็นตัวเป็นตน
อ๋อเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับ